กลับมาอีกครั้งกับแมปที่มีชื่อว่า Block Fruit นั่นเองวันนี้เราจะมาสุมผลล่าคุณ EP ที่สาบกันแล้ววันนี้เราจะมาสุมผลได้อะไรก็รอติดตามและรอดูกันเลยแล้จะตบไก่หรือไก่ตบเราไปดูกันเลยไปกองสุมเผา v ีงบ49บาทได้ไก่ตัน100%ได้เผาใส่บอกทุกคนคุ้มมากมูลช็อร้านเปิดใหม่โปรโมชั่นไก่ตันราคาถูก บริการฟาร์มต่างๆในเกมกดเกม p a าสกดผลปีศาจปลอดภัยเข้าดิงร้านใต้คลิปได้เลยโอเคตอนนี้เราก็มาถึง e b ที่3เป็นที่แรกก็คือการล่าล่าคนอ้ยสุ่มผลล่าคนด้วยผลปีศาจนั่นเอง e ี EP 3ี็มเข้ามาอย่างไวเลยเลยเราจะได้ผลอะไรกันมาดูแบบไปลีรอสุ่มเลยปับ๊บโอ้ย โอฝุ่นแสงอะไรอะไอฝผลนเดิมฝลนเดิมเหรอฝุนเดิมเราจะไม่เอานะจ๊ะเราจะเอาผลใกล้เคียงกันที่เรามีในตัวดูกันว่าเรามีผลอะไรในตัวเอ,อเยผลนี้มันราคาเท่าไหร่อะางนี้ดีกว่าเราจะเอาผลที่มันแพงกว่าผลแสง จะมีผลไลท์ที่มันแพงกว่าผลแสงไหมผลธัตุปลายผลแสงก็คือผล Lab แรบบิทแรบบิทฮอกแรบบิทฮอกแรบบิทยางยืดหรอนี่ยามีพอดีเดี๋ยวเราเก็บเก็บก่อนเออนี่เก็บได้มาแรบบิท เราใช้ผลลับปิสในการล่างอยาก,กินเลยปึบปึบแต่ก่อนที่เราจะไปเราต้องไปรีสแต็กก่อนนะตอนนี้เราก็อุ๊ยมาเตอรี่ครบสแต็กเราก็ดึนสายดาดึงจอเดีเ๋ยวเพิ่งมีใครมาต่อเย่ก,กับเรานะเฮ้ยเอาว่ะโอ้โหโดนเปกนเลยว่ะเปิดว่ะ

นี่อย่าโดนดิโดนดิอันกูนี่โดน <c oughs> เอ้าเข้ามาให้มันโดนอีกเฮ้ยพ่นน้ำแข็งเบอร งเจอใหม่ญาติรีสแต็กก่อนเฮ้ยโดนสกิลอะไระเดี๋ยวมึงเจอ,อโนมกี้แค่ยังไม่ได้ตั้งตัวนะเราเลยผลลับบิดผลลูฟอรี่หมวกฝางพยาติรีสแตกแป๊บนึงจ้าเฮ้ยรีสแตกแล้ว เดนนี๋ยวเราอัพสเต็กกันก่อนดีกว่ามาตอนนี้ก็อัพสเต็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเรียว่าหมดรูฟี่เฮ้ยมีคนพีพีันอยู่เฮ้ยนี่ไงนี่ ه, ไงกติาธรรมดาด,าวดาว้วยเฮ้ยเรามาดูกันว่าสกิลเซตทำอะไรนะ้อุ้ยนี่นี่สกิลซี่ะ เืยโกนยังยืดกีอเอสองว่ะ่ิวบอ่ะเราจะใช้แต่ผลน,นะนี่ดู นี่นี่นี่ลบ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 ใจเย็นใจเย็นเอ,อ,อ,อียร์สองเกียร์สองอัพเกียร์สองอุ้ยอุ้ยโอ้โดนคอมโบอะไรอ่ะ เดียวตายเลยไอ้นั้นได้สวนมาแล้วจ้าลูฟี่เกียร์สองเราลอนเิดทาคิเปิดทาคิกระเกียร์สองตบนเออโอ้ยอ้ยเจ็บ ต่อยไม่โดนเลยวะอืมอืมอืมโอ้ยโดนจริงจังจริงจังฟีเกียสองลูฟี่เกียสองโดนโดนไมนะ่ะบัดปืนกนอยางยืดฮฮ้ฮ <c oughs> ึฮึึ อ้จับตายจับตายเลยกกจะตายเลยโว้าตายว่าผอลูฟี่ยังไม่โหดทักเท่าไหร่เราลองมาตา,าดิสสามมันโหดหรือว่าเรากากวะเราน่าจะกากวะทุกคนอ่กะกีอีหนึงกียสอง มาเร็วเกียร์สองมาเร็วเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตายนี่ยโดย 2, โียวสองพันเออเดี๋ยวยุกูอย่ายูยุกคืูเอาใช้นี่ลบได้นะ กี่สองับเฮ้ยมีคนเข้ามาไหมพัไดไม่โดนหมัดปืนโกนยางดืดว้าว,โ,วโดูทำต้เมัไปสองรอ้อยแโดนขู่มันแช่ยังตึงเลยว่ะหรือว่าผลลูฟี่ยังไม่ได้ผลอะไรสักอย่าง ยังไม่ฆ่าใครไม่ได้เลยมรอบกี่เออกี่อะไรไม่รู้กี่ห้ากี่ห้าแรงม้า ớp bươn con giang dứt Ây dài không chưa hồng bồ Ôi, ôi, กอยธรรมดาต่อยมันนี่มีคนกำลังนัวกันเราไปใกล้ไปไม่เปิดยังไม่ได้เปิดพีพีเปิดพีพีกันกี๊สองไ่เจอแล้วปัดปืนกล Giang dư chuột Hớp mũi đồ tìm tìm đồ tìm Vai vai vai, Vài được thỏng hạt Thế có đi thi là bên kia này มือกันว่ากดอีกทีนึงเป็นเกียร์แล้วเอาสับเกียร์เปืนตามมาเกียร์สายพิวด้วยเกียร์สายพิ้วใครตามไหมเฮ้ยมีคนตามมาเกียร์หนึ่งเราต้องเป็นเกียร์สองกันเกียร์สองเกียร์สอง ปัดปืนคนอย่างยดอ้าวตายเลยเร,เราปรับได้ปะไ,ปได้ยูได้ยูไปดิมาดิความพยายามของเจ้าหนุ่มลูฟี่คือการไม่ถอยมาดีอุ้ยอุ้ยล่างแรกเขาหุน,นะมาเกียสองจ้า โอ้ยเฮ้ยไอ้กูได้ส่วนบ้างไปไหนแล้ววะอืมปล่อยลงพื้นไม่มีคนเนเข้ามาเลยยะเลยกูติดอะไรเอฟเฟกต์ท่านะอะไรนี่อ่ะว่าตายป่ะว่าผลลูฟี่ผมจะเล่นไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ก็ขอไปกันด้วยนะครับ เฮ้ยก็โดนตบไปเป็นไกล้เลยแต่ความจริงมุมก็ตบมานะเท่าจริงๆอ่ะถ้าไม่อยากจริงเฉยคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครด้วยนะถึคลิปหน้าเลยเราจะขอได้บนดีๆได้ไหมเราจะมา PVP ี่นตึงๆเลยไอพวกนี้มันก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอกอ่อนให้เฉยอาคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย